เดี๋ยวนี้มาพูดถึงตัว Thrustmaster ที่เป็นตัว Quick Release นะครับสำหรับใช้กับตัวพวงที่เป็น ตัวมอเตอร์ที่เป็น Direct Drive นะครับ เพราะฉะนั้น Direct Drive เนี่ยไอตัวหัวเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปแล้วนะเพราะว่าตัวหัวจะเป็นแบบนี้ นะเพราะฉะนั้นถ้าหัวเก่าเนี่ยหัวตัวเก่าจะเป็นแบบนี้ นะซึ่งจะใช้ต่อไม่ได้กับตัวพวงใหม่เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเผื่อว่าเราจะเอาพวงเก่ามาเล่นเนี่ยมาใช้กับตัวมอเตอร์ตัว Direct Drive เนี่ย จะต้องใช้ตัวแปลงนะครับ ซึ่งตัวแปลงก็จะเป็นลักษณะแบบนี้มีทั้งหมด2ชิ้น นะครับตัวนี้ก็คือจะเป็นเอาไว้เสียบกับตัว adapter ตัวเก่า นะแล้วก็ใช้ตัวนี้ครอบเข้าไป นะเพื่อที่จะ ไปหมุนกับตัว adapter ตัวเก่า หมุนเข้าไป เดี๋ยวทำให้ดู นะครับ ซึ่งตัวนี้เองเนี่ยในกล่องมันจะเขียนว่าคูณ2ของบ้านเรามันไม่ได้มีขายเป็นตัวเดียวอ่ะของบ้านเรามันขายเป็น2ชิ้นนะครับซึ่งพอดีผมมีพวงมาลัยตัวเก่าอยู่2ตัว ก็เลยโอเคว่าซื้อมาแล้วก็ใช้ทั้ง2ตัวนะ โอเค เพราะฉะนั้น อ๋อแล้วก็มันจะมีตัวน็อตเพื่อที่จะเอาไว้ ไขเหมือนกับตัวพวงมาลัยตัวเก่าของไอ้ตัว Thrustmaster นะมีตัวน็อตตัวหนึ่งไว้ให้เราไขเข้าไป เดี๋ยวทำให้ดู เพราะฉะนั้นถ้าเรามีพวงมาลัยตัวเก่าเนี่ย หยิบมาวางไว้องศาไหนก็ได้นะครับ ด้านนี้เป็นด้านที่จะไปต่อกับตัว adapter ตัวใหม่ ฉะนั้นด้านนี้จะเป็นตัว adapter ตัวเก่าสมมุติเราไม่รู้หรอกมันอยู่ด้านไหนเพราะมันเป็นสี่เหลี่ยมด้านเท่าถูกไหมฮะ มันเป็นด้านเท่าอยู่นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่ามันเป็นมุมไหนเพราะฉะนั้นเราก็ลองวางไปก่อน คือถ้ามันไม่ใช่ล็อกของมันอ่ะมันจะไม่ลง นะ เนี่ยสังเกตว่ามันจะเบี้ยว กดยังไงมันก็จะไม่ลง เนี่ยอันนี้ก็ยังไม่ใช่ล็อกของมันกดแล้วมันเบี้ยว เนี่ยไม่ใช่ล็อกของมันกดแล้วมันเบี้ยว เนี่ยมันจะไม่ลง มันจะกดไม่ได้นะถ้ามันไม่ตรง ตรงข้างมันอันนี้คือตรง นะ สังเกตว่าฝั่งนี้คือตรง นะผมวางพวงมาลัยไว้แบบนี้นะ อันนี้คือตรงเพราะถ้าตรงเนี่ย มันจะเหมือนถ้าทางมันเหมือนจะกดได้แต่ว่าเราจะยังไม่กด สังเกตว่าอันนี้ไม่ตรงมันจะเบี้ยว กดยังไงมันก็ไม่ลง กดยังไงมันก็ไม่ลง นะครับเนี่ยมันจะคอกแคกคอกแคกอย่างเงี้ยกดยังไงก็ไม่ลงเพราะมันไม่ลงล็อกอย่างเงี้ย คือลงล็อกแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย วิธีการคือเราจะกดแค่ ให้มันลงไปนิดหนึ่ง นะแล้วเราใช้ตัวเนี้ยหมุน ให้มันเป็นตัวกดให้เราเอง นะครับสังเกตว่า ไอ้ตัวนี้มันจะเป็นเกลียวถูกไหมของตัวเก่ามัน มันจะเป็นเกลียว เพราะฉะนั้นเราก็ใช้ตัวเนี้ย ไม่ต้องไปกดมันนะครับใช้ตัวเนี้ยไขเข้าไป ไขเข้าไปเดี๋ยวมันจะเป็นตัวไปกดไอ้ตัวนี้ลงไปเอง นะแล้วเราก็ลองดูว่า มันสุดหรือยัง นะ อาจจะใช้แรงนิดหนึ่งในขั้นตอนนี้นะ ขั้นตอนเนี้ย อันนี้ก็ลงไปสุดละ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้คือวิธีการใส่ นะครับอันนี้คือวิธีการใส่วิธีการถอดก็ ใช้ ไข ออก นะครับแล้วก็มันจะมี สังเกตว่ามันจะเป็นแง่งแบบนี้ นะข้างในมันจะเป็นแง่งๆเพราะฉะนั้นวิธีการถอดเราจะต้องหาตัว ไขควงที่หัวใหญ่นิดนึง คือถ้าดึงอย่างเงี้ยมันไม่ออก นะครับในการดึงเดี๋ยวจะดึงออกยาก นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการไขวิธีการถ้าเกิดว่าเรามีพวงมาลัยตัวใหม่แล้วเราจะเปลี่ยนเนี่ย ก็คืออาจจะหาไขควงที่เป็นหัวใหญ่นิดนึง นะแล้วก็ อาจจะใช้ผ้าช่วยหน่อยมันจะได้ไม่เป็นรอย นะครับแย่เข้าไปในร่อง แย่เข้าไปในร่องด้านล่างสุด นะ แล้วบิด บิดทีละมุมนะ แย่เข้าไปในร่อง นะแล้วบิด อย่างเงี้ย บิดไปเรื่อยๆเพียงแต่ว่าสังเกตดูว่าข้างในมันจะมีร่องที่มันเป็นร่องแบบเป็นสันที่มันจะตื้นอ่ะถ้าเป็นตื้นเราจะแหย่ไม่ลง อย่างเงี้ยหลุดละ เนี่ยวิธีการถอด นะครับ อันนี้คือวิธีการถอด ใช้ไขควงที่ใช้เหล็กที่มันมีความหนานิดนึง นะแล้วอาจจะหาผ้ารองเพื่อให้มันพลาสติกมันไม่ ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นพลาสติกหรือมันเป็นเหล็กนะ แต่ว่าก็พยายามหาผ้ารองแล้วกัน นะครับวิธีการใส่สมมติเราไม่รู้หรอกมันใส่ด้านไหน แย่ไปเลยคือถ้าเกิดว่ามันไม่ตรงด้านเนี่ยมันงานมันก็ไม่ลง นะถ้าไม่ตรงด้านนะเนี่ยสังเกตว่ามันไม่ลง เนี่ยอย่างเงี้ยคือไม่ตรงด้านอย่างเงี้ยถ้าอย่างเงี้ยคือตรง นะครับถ้าตรงเราก็กดลงไปนิดหนึ่งให้มันอยู่ก่อน นะให้มันไม่คอกแคก เราใช้ตัวนี้สวมเข้าไป เราจะหมุนตัวนี้เพิ่มหมุนเพื่อให้มันดัน ในตัวนี้ลงไปเองนะครับ แล้วเราก็หมุนเข้าไปมันก็จะดัน มันจะกดไอ้ตัวนี้ลงไปเรื่อยๆ เพียงแต่ว่าเวลาไขเนี่ยถ้าเกิดอยากจะไขสุดก็ออกแรงนิด นะ ออกแรงนิดหนึ่ง อันนี้ก็คือสุดของมันละ ก็คือเสร็จนะครับ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เอาไปใส่ ตัว adapter ตัวใหม่ พวงมาลัยตัวใหม่ได้ละ อ๋อแล้วก็ใช้ไขควงไข คือเมื่อมันเป็น adapter ตัวเก่านะครับที่มันเป็นตัวแปลงนะ ยังไงเรา มันจะมีรูมาให้เราเพื่อเราไขน็อต เพื่อให้เราไขน็อต เข้าไป นะครับเพราะฉะนั้นก็อันนี้ก็ใช้ไขควงไข เข้าไป ไขควง4แฉกนะ ก็ใช้ไขควง4แฉกไข ไม่ให้มันหลุด นะก็จะประมาณนี้ นะครับ ก็จะใช้งานได้แล้วนะโอเค นะแล้วเดี๋ยวว่ากัน